วันนี้ผมหิวข้าวมากๆ เลยจะเก่งเป็นพิเศษฮะอะไรวะ <laughs> หิวข้าวแล้วเล่นเก่งเหรอ อะไรวะ ได้วะแบบเนี้ย
俺こそスーパールーキー。
วันนี้ผมหิวข้าวมาก เลยผมผมเลยเล่นเก่งเป็นพิเศษโอเคจัดไปฮะข้างเขาเป็นเรียวตะตบเป็นเราตบยากนะเว้ยโย ตบตบไปเออเดี๋ยวว่าโดนมิจจี้ทำหน้าที่อะไรบ้างครับมิจจี้ร่างไหนครับผม งั้นต้องอดข้าวถาวรแล้วครับถ้างั้นเลิกกินข้าวไปโยกินเป็นพิซซ่ากับก๋วยเตี๋ยว ตังโนคอบบ้าซีลาส จอดจอดบอสเหรอ จอดบอสชื่ออะไรวะคุ้นๆว่ะออกเสียงแบบจอดบอส อยากเล่นพีจีครับปั้นอากิระหรือมากิหนึ่งดีครับ อากิระอากิระมันคือตัวอะไรวะ อากิระมายูซุมิเหรอครับถ้ามายูซุมิตอนนี้มากิหนึ่งมี advance ถ้าต่อ advance มากิหนึ่งเก่งกว่าครับ มายูซุมิมันคือตัว counter pick เลือกได้ไม่ทุก play แต่ถ้าแรงไม่สูงมากก็ได้ อ้าวกดผิดอ่ะ ไม่มีลายรอดขาเล่น ยิง ทำไมเราไม่ดังวะกดไม่ติดยังไงล่ะ นี่แหละคือความลับของเราเพราะเรากดไม่ติดฟับสแต็กอย่างแม่น
また決めたぜ。
ลิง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 เล่นไงวะได้อยู่ สวยฮะลูกกุลลาง เบียดให้ด้วย เบียดลุกมา ตรึง
どうだ、
แม่นเนาะ
また決めたぜ。
ลิงปลุกพลังที่ว่าแม่นขึ้นเยอะเลย เพิ่งเจอคอบบ้าไปเมื่อกี้เหรอ ตอนนี้เข้ามากันสามคนแล้ว จิตใจแตกสลายเพราะผมมีฮาคิราชันมุดปั๊บ
あんにゃろ。
ไม่เป็นไรฮะอู้ดีโยดีชักกี้กระโดดขวางโยไว้แต่ว่าไม่เป็นไร เอ้า
しまった。
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงวอร์มก่อนไม่ได้เล่นลิงแล้วงงงงเลี้ยงเข้าไปจะดังพื้นที่มันดังไม่ได้ฮะ มันสุดขอบสนาม
まぐれがあるか。
สวยสวย เอ้าไม่รบกวนเหรอ
なめんなよ。
สับ แม่นมะโคตรแม่นเลย
どうだ、また決めたぜ。
ตบสักสิบให้ฝ่ายตรงข้ามตบสักสิบทีใช่ไหมได้ได้ถือว่าไม่เกินความสามารถโอ้โหไม่ขึ้นอะไรเลย
Come on, come on.
คือเขาแอบ nerf ลิงลูกบล็อกข้างนอกข้างในนะแบบนี้คือตบไม่ขึ้นอะไรเลยลิงสองตบดีมากนะ เอาบอลหายจากพี่ไปได้ไงวะ สับ เมื่อกี้พี่นึกว่าพี่เลี้ยงอยู่นั่นน่ะบอลหายไปเลยล้ม <laughs> ล้มมา ฮัลโหล การเลี้ยงที่เข้มมากล้ม ฮาคิราชัน <laughs> จบแล้วแต่ว่าเรียวตามัน layup ไม่ค่อยลงอยู่นะ พี่เล่นก็ไม่ค่อยลง ส่งส่งสวยมากฮะ อุ้ยส่งโย ดีโยดี โอ้โคตรมั่นเลย
また決めたぜ。
น้องสารเรียวตาอ่ะ แต่พี่เล่นพี่ก็เลไม่ลงเหมือนกัน
まぐれがあるか。
ไปหัวเราะเขาจำได้ป่ะที่เราเล่นกันอะเรียวตาก็เลไม่ลงเหมือนกัน ปลุกพลังแล้วแม่นอย่างนี้ล่ะ
てめえ。
何やってんだ。
ถอยออก เข้าไป ไม่คิดว่าพี่จะสับสองหรอวะ เออมันต้องคิดว่าจะสับสองมั้งมั้งสับสองไปทิ้งก่อน สกรีนบวก สกรีนบวกล้มมากเมื่อกี้
決めたぜ。
สกรีนบวกล้ม แยกทางซ้ายขวาให้พี่ยิง เพราะพี่คือราชาวานอนยังไงล่ะ เสียบเสียบผมเสียบอย่างเดียวอะไม่มีอะไรตัดบอล เต็มมือผมรอเก็บบอลผมเกลียดเดินตบตบไม่โดน เพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้ว
てめえ。
ผมนี่เลี้ยงเลยฮะ ตัวอยู่ไหนวะอยู่นี่ เพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้วผมยิง
上等だ。
ตรงตรง ไปไงพี่ปาบอลอัดแป้นแล้วก็ยิงหลอกอันนี้คือส่งซากุยิงหลอกเฉยๆแล้วซากุอันติงงทั้งสนามถ้ายากก็มาดูไว้โยพี่โคตรเอาอ่ะ ถ้าเมื่อกี้เป็นเคสวิชาลับสำหรับลิงปาบอลส่งให้เพื่อน ปั๊บเป็นไงเฮ้ยได้อยู่เคสวิชาตัวเบา <laughs> แน่จริงส่งพี่ให้ได้เลย มันส่งได้แล้วเว้ย ยาไม่ลงไม่ลงแตก <laughs> แต่เมื่อกี้คือพลัง
もう
โดน
はいらんぞ。
เต็มมือเลยครับ
信じろ。
ช็อตเกมพลิกมาแล้วซากุกำหมัดอะไรถ้ายากขนาดนั้นเขาไม่กำหมัดหรอก รู้กัน
てめえ。
เอ้ามันไม่เล่นวะเอ้าตัวละครไม่เล่นนะ ผมมุด โหตบจังหวะสองด้วยเกินไปเปล่า ตรึง
どうだ、また決めた。
ไม่ตบแตกนะเว้ยยิงแม่นมากนะลิงอ่ะ มันต้องออกมาตบนะ เพราะลิงปลุกพลังอันนี้คือแม่นระดับพระเจ้าเลยนะ ระวัง steal ปาบอลแล้ววิ่ง ไม่เอาละโอ้ย
どんどんボール回していくぞ。
จะจะไม่เก็บสักหน่อย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
คือแจ็คกี้มันเล่นกับพี่บ่อยเลยเว้ยพี่แกล้งอะไรแบบนี้แบบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
私のことは。
shot clock ดังก็ส่งให้อะมันเล่นทันนะ เจอคนอื่นมาเล่นไม่ทันนะ ความลับของเราคือ shot clock ดังแล้วแล้วลั่น
どんどんボール回していくぞ。
くそ。
ดูพี่ครับแล้วส่งเป็นดึงตัวประกบไปไง มันมันขวาจันเลยอ่ะ มันตบแบบโคตรเท่ ลูกเมื่อกี้โยเท่แล้วนะคือมันหลุดมันโล่งใช่ไหมพี่ดึงมาให้สองคนเลยอะแล้วมันขวาสันขวาจันแบบนั้นได้ไง คือตัวละครมันไม่น่าไม่น่าจะตบได้อะมันมีใครวะกระโดดกลางอากาศกระโดดไปข้างหน้าแล้วแล้วเตะแดดถอยหลังแล้วมาตบอย่างนี้หรอตัวละครลูกว่างเมื่อกี้ คือมันมันกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันถอยหลังตบเสร็จแล้วตัวค่อยลงมาอย่างเงี้ย นี่มันเป็นขาดำซันจิหรือเปล่า เดินชมจันทร์
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel